วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนใช้แอปนี้เลย นี่ แอปวาดรูป ก่อนอื่นเราต้องไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งนั้นแหละ อันนี้แปลภาษาอะไรก็ได้นะจะเอาภาษาอะไรก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวนึง เออนั่นแหละ วันนี้จะให้ดาวแอป ถ้าเราจะเข้าไปวาดรูปมันเนี่ย รูปที่คนอื่นวาด เห็นไหม นี่ ถ้าเราจะเข้าไปวาดรูปกดตรงนี้ นี่ นี่คือรูปที่ผมวาดไป นี่ นี่ไอ้นี่ไอ้นี่วาดเล่นๆนี่ แล้วก็นี่ นี่ เดี๋ยวผมจะวาด ผมจะไม่สอนวาดนะ เอาชิบหาย ถ้ามัน ผมจะไม่สอนวาดนะ แต่ผมจะวาดให้ดูคร่าวๆ นี่ นี่คือการปรับแอป นี่ นะครับ เห็นไหม นี่ยังใช้ไม่เป็นนะ ไอ้นี่ก็เลือก เออเออเออรู้แล้ว รู้แล้ว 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 ทำไปแล้ว เงียบๆ กูรู้แล้ว อย่างเงี้ยแหละ แล้วเราก็กดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยผมกดตรงนี้ นี่ก็จะเลือกเส้นลายได้ เห็นไหม เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่แล้วเราก็วาดได้เลย เอานิ้วเนี่ย เอาดินสอหรือเอานิ้วก็ได้ เขียนลงไป ในนี่ก็คือแบ่งภาพ นี่จะแบ่งให้ นี่ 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 นี่ก็ได้ แต่ผมไม่เอา นี่ก็คือความสวยงาม อันนี้ก็คือภาพที่เอามาใส่ แล้วเราก็จะวาดตามภาพนี้ หรือเอาใส่สีสันก็ได้ เห็นไหม นี่ต้องเข้าไปกดเข้าไปนะ นี่เห็นไหม นี่ ผมไม่ได้จะทำมังงะนะครับ นี่สวยไหม อันนี้คนอื่นเขาทำกันนะ เห็นไหม ไอ้อันนั้นที่ผมวาดไปสองสามรูป นี่เห็นไหม ผมก็จะ ลองวาดให้ท่านผู้ชมดู ก่อนอื่นเราต้องตีวงกลมนี้ เรียบร้อย แล้วก็ วาดหัวกลมๆเลย แล้วก็ แล้วก็ ทำไงต่อวะ ฟักยังไม่ได้เอาออกเฟล นี่นะครับ แล้วผมก็จะวาดผมเดี๋ยวผมยุ่ง เลยถ้าจะย้อนกลับก็ย้อนแบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับ จะสอนวาดคร่าวๆ นี่นะครับ นี่ สามารถปรับยืดขยายได้วู้ขยาย เล็กขยายเล็กขยายเล็กขยายเลยเอ้ยเฮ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 ้ย ย้อนกลับโดยด่วน นี่ผมก็เอาประมาณนี้นะครับ และนี่มีลอกเลียนแบบสีด้วยนะ นี่เห็นไหม กดไปตรงนี้ก็เป็นสีขาว สี ดำอยู่นี่ เห็นไหมก็จะเป็นสีแบบนี้ เทตาพุ่ม พุ่ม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  พุ่ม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  พุ่มพุ่มพุ่ม ชื่ออะไรฟะเนี่ย เชื่ออะไรฟะเนี่ย มันไม่ได้ง่ายที่ทุกคนคิดนะ ยากเห็นไหมสวยไหม ถ้าไปชม แล้วเราก็กดตรงนี้เพื่อเป็นการออก นี่เรียนได้ด้วยเอ้เฮ้ดูดิ ดูดิ โคตรตลก เออ เดี๋ยว แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมอัดใหม่นะครับ จะให้สอนแอปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลย จะให้สอนแอปอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้หมด โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน